เอ็ม
วันนี้มาเที่ยวอ่างแม่สอง
มาบ่กำลังเดินไปข้ามถนนเขา
โอ้โหหมอกสวยมาก อามสการตา
เห็นไหมข้างหลังไง ข้างหลังใกล้กว่าเนี่ย จะมาหาเราไหมกี้มาหาเราเนี่ย ไอ้นกกับสมินกมาแล้ว เย็บเย็บเย็บ นกเยอะด้วยดู
ดูนกดูไม้ดูธรรมชาติดูหมอก
เห็นไหม
เห็น
สวยงามมาก
เออ
นี่
อ่างแม่สอง
เห็นไหม
เนาะ มันไปโน่นโอ้เดินไปโน่นกินมานี่แล้วมันหันเฮาไอ้ง่อยไง
โอ้
ไม่เดี๋ยวมันมาอ่างตรงนี้เดี๋ยวมันมาอ่างตรงนี้
ข้ามถนนแล้วนะ แต่ว่าข้ามถนนทันทีนี่
โอ้ถ้าพี่ไม่หามันนะ
ฝายน้ำล้น
คุณพ่อขอถ่ายวิดีโอหน่อย
ดูเรือ
โอเคพ่อขอถ่ายวิดีโอหน่อย
ตอนนี้ดวงอาทิตย์กำลัง ขึ้นแล้วครับ สวยมากครับ ครับดีครับ